2 มกราคม 2565 นะครับ วันนี้วันที่ 8 ของการเดินทาง ตอนนี้อยู่บนดอยสวนยาหลวง ความสูงประมาณ 1,600 เมตรนะครับ เมื่อวานขึ้นมาจากทางอำเภอปงจังหวัดพะเยา เดี๋ยววันนี้จะลงไปทางจังหวัดน่านครับ ออกทางหมู่บ้านสันเจริญแล้วก็จะไปพักในตัวเมืองน่านรองเท้าไปซะแล้ว ใช้มานานมากแล้วครับคู่นี้ก็ทนดีนะ ต้องมัดไว้ก่อนครับ มีดอกพญาเสือโคร่งด้วยนะครับที่นี่ อันนี้ต้นกาแฟนะครับ อันนี้เมล็ด สวนยาหลวงฝั่งน่านเนี่ยจะปลูกมากกว่าฝั่งทางพะเยา ตรงที่เห็นอยู่นี้ คิดว่าเป็นหมู่บ้านสันเจริญครับ ที่ผมกำลังจะลงไป จากดอยสวนยาหลวงเนี่ย ลงมาประมาณ 8 กิโลเมตรแรกจะเป็นทางลูกรังนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นทางปูนไปจนถึงถนนใหญ่เลยครับ ลงมาถึงหมู่บ้านสันเจริญแล้วครับ ประมาณ 10 กิโลเมตรครับ จากดอยสวนยาหลวง มาถึงทางหลวงหมายเลข1148นะครับ จาก สันเจริญมา ประมาณ18กิโลเมตร ก็จะมาถึงถนน ใหญ่แล้ว1148ออกจากถนน1148มาก็เข้าสู่ถนน หมายเลข101นะครับ ที่อำเภอท่าวังผา ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไป ตัวจังหวัดน่านครับ คิดว่าถึงประมาณทุ่มครึ่งวันนี้ ถึงแล้วครับจังหวัดน่าน ที่นี่วัดพระธาตุเขาน้อยนะครับอยู่ในเมืองน่านนี่แหละ ความสูงประมาณ300เมตรเท่านั้นเองระยะไต่จริงๆก็ประมาณ100เมตรเท่านั้นนะครับ จุดนี้สามารถชมวิว เมืองน่านได้ทั่วเลยครับ วันนี้ก็ขอลาไปด้วยภาพวิวเมืองน่านแล้วกันตอนนี้ประมาณ2 ทุ่มแล้ว